สวัสดีทุกท่านวันนี้มีรถเข้าไร่เข้าสวนมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ เป็นรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสม หากท่านใดกำลังมองหารถยนต์มือสองที่ดีและราคาไม่แพง คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านครับ ราคา 49,000 บาทไทยนะครับ Toyota Mighty X ปี 95 เครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัยธรรมดาแต่ไม่หนัก ช่วงล่างดี ภาษี 66 สีสันตัวรถโดยรวมประมาณ 50-60%มีลอกร่อนตามการใช้งาน โดยรวมพอดูได้ ไม่น่าเกลียด แชสซีดี รถทรงดี ภายในสวย เข้าไร่เข้าสวนสบาย พาผู้เฒ่าผู้แก่หาหมอก็ดีครับ กันแดดกันฝน เอาไปราคา 49,000 บาทดูรถจังหวัดอ่างทอง โทร 099-412-7943 และ 061-704-7650 ร้านปันปันล้อซิ่ง รถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองครับ